Click to play ตึง กดซ้ายขวาเพื่อเดินนะฮะ แล้วก็ ขึ้นเพื่อจัมป์กระโดด สวัสดีครับ ผมซับจริงจังฮะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมาเล่นเกมนี้ครับ 詩が書けなかった日 วันที่ฉันไม่สามารถแต่งกลอนได้ ไม่สามารถแต่งกวีได้หัวตื้อหัวตัน นั่นเองนะครับ เกมนี้เป็นเกมอินดี้ที่เขาบอกว่าเล่นไม่นานนะครับ เล่นแป๊บเดียวก็จบแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวละครตัวนี้ ที่หน้าตาเหมือนมาริโอนะครับ จะต้องเดินทางไป บน บทกวีนะฮะ เป็นการเดินเหยียบข้อความต่างๆ เพื่อที่จะไปถึงจุดหมายปลายทาง เกมนี้นี่ทำโดยคุณคนนี้ครับ Zennyan Zennyan นะครับ เขาทั้งแต่งเรื่องนะฮะทำรูปแต่งเนื้อหาแล้วก็ใส่เพลงประกอบนะครับ ส่วน programming ของเกมนี้ก็ทำโดยเพื่อนเขาครับมิโคคิวจิเอาล่ะ ไปกัน start กระโดดไปนี่ใช่ไหม ไป こんにちは Zennyan です สวัสดีครับ ผมชื่อ Zennyan 詩の上を歩くゲームを作ろうとしていたのですがผมอยากจะทำเกมที่ให้ตัวละครเดินไปบน บนบทกวีโอ้今の私には詩を書くことができませんでしたซึ่งตัวผมตอนนี้นะครับยังไม่สามารถที่จะแต่งกวีได้นะฮะ ยังไม่มีความสามารถมากพอนั่นเอง อู้อะไรเนี่ย素敵な言葉ถ้อยคำที่ น่าประทับใจ素敵な文体รูปประโยคที่ น่าประทับใจดูดี素敵な情景คำพรรณนาที่สวยงามสวยหรูทั้งหลายそんなことを考えているうちに理想をはとっても高くなってしまいพอคิดว่าจะแต่งกลอนอะไรบ้างเนี่ยมันก็ทำให้เขาต้องคอยคิดว่าเอ๊ะจะใช้คำแบบไหนดีจะใช้รูปประโยคยังไงหรือว่าต้องหาคำที่มันเพราะๆมาใช่ไหมอะไรเงี้ยมันทำให้เหมือนความคาดหวังว่าแบบหวังสูงนั่นเองนะฮะยิ่งคิดมากก็ยิ่งหวังสูงก็เลยไม่ได้ทำสักที เออเฮ้ยอะไร何でもできなくなってしまいましたก็เลยทำให้เขาทำอะไรไม่ได้เอ้ยเดโมโอ้อะไรเนี่ย โอ้โห คือพอคิดเยอะมันก็เลยทำให้เขาหยุดอยู่กับที่นะครับทำอะไรไม่ได้เลย โอ้เฮ้ยล่วงลงมาเลยวะ ゲームはどうしても作りたかったんですแต่เขาก็ยังอยากจะทำเกมนะฮะ เฮ้ยขนลุกว่ะ เฮ้ยโดดไปだから素敵な詩を書くことを今は諦めますอืม ก็เลยเลิกคิดแล้วครับว่าไม่ต้องแต่งกลอนให้มันเจ๋งสวยหรูขนาดนั้นก็ได้นะฮะ今できることは友達に話しかける時のような自分の言葉でอ่าสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือคือแทนที่จะเอาคำสวยหรูแล้วก็เอาคำที่มันจริงใจ ที่เหมือนเราพูดกับเพื่อนที่เป็นตัวเราเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะล่วงไหมเนี่ยเอ้ย อู้詩人ではない自分の言葉でゲームにすることเราไม่ต้องเป็นกวีก็ได้นะฮะ แต่เราต้องพูดในสิ่งที่มันเป็นถ้อยคำของเราจริงๆ สิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ普段さを考えていることおおおいや日常生活の中で気づいたことを短い日記のように淡々と書くことにします。わかったよ。 <laughs> ผมจะเขียนนะฮะสิ่งที่ผมรู้สึกในชีวิตประจำวันสิ่งที่ผมเจอสิ่งที่ผมคิดในแบบปกติของผมเนี่ยทีละนิดทีละหน่อยนะฮะเหมือนกับไดอารี่สั้นๆもっとシンプルでもっと短くてもっと何でもないเขียนให้มันเรียบง่ายเข้าไว้ให้มันสั้นเข้าไว้ให้มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะฮะこの何でもない言葉が積み重なってโอ้โหโอ้โหให้คำที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยคำที่มันไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ยมันซ้อนกันขึ้นไปโอ้เฮ้ยขนลุกว่ะ <laughs> この何でもない言葉が積み重なってให้ถ้อยคำที่มันไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะไม่ต้องคิดอะไรเยอะซ้อนกันขึ้นไปข้างบนเอาไปสิเธอไปดิไปโอเคโคโตบะโคโตบะแปลว่าถ้อยคำนะฮะแปลว่าคำพูดแปลว่าภาษาเออいつか詩人のような言葉になりますようにให้สักวันคำพูดของผมกลายเป็นเหมือนคำพูดของนักกวีให้ได้เอ็นจบฮะจบแล้วจบแล้วแค่นี้เองเหรอเดี๋ยวนะอยากลองอีกสักรอบหนึ่งนะฮะว่าจะเล่นผ่านโดยที่ถ้ามีสมาธิจะผ่านไหมลองดูนะครับทำไง click to play โอเคขอลองอีกรอบหนึ่งฮะคราวนี้จะมีสมาธิให้มากขึ้นครับไปดูこんにちはเส้นยังเดซสวัสดีครับกับผมชื่อเส้นยังครับผมมีความตั้งใจที่อยากจะทำเกมที่เดินไปบนบทกวีแบบนี้ฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมเองก็ยังเขียนกลอนไม่เป็นนะครับไม่รู้ว่าจะเลือกใช้ถ้อยคำที่มันสวยหรูรูปประโยคที่มันงดงามหรือว่าคำพรรณนาที่มันเห็นภาพอย่างไรนะฮะคิดเรื่องนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยลีโซโอ้มันก็ยิ่งทำให้ความอยากเขียนดีๆของผมคือความคาดหวังของผมมันก็สูงมากขึ้นนะฮะจนลอยติดเพดานหายไปเลยแบบเมื่อกี้โอ้แต่ว่าเดโมโอ้ ผมก็ยังอยากจะทำเกมต่อไปครับ ไป ลงไป ลงไป เจอ เพราะฉะนั้นครับผมจึง ล้มเลิกความคิดที่จะเขียนกลอนให้มันสวยหรูนะฮะ สิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้ ก็คือการใช้ถ้อยคำของตัวเอง เหมือนตอนที่กำลังพูดกับเพื่อน ทำเกมที่มาจากคำพูดของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมสามารถทำได้ตอนนี้ ก็คือการใช้คำพูดของตัวเอง เหมือนตอนที่เรากำลังพูดกับเพื่อน ผมจะทำเกมที่มาจากคำพูดของตัวเอง ไม่ใช่คำพูดแบบนักกวี จะพูดในสิ่งที่ผมคิดอยู่ในชีวิตปกติของผม หรือสิ่งที่ผมเจอที่ผมรู้สึกในชีวิตประจำวัน เอามันมาเขียนเป็นเหมือนไดอารี่สั้นๆ ค่อย ค่อย เขียนมัน ผมจะค่อยๆเขียนมันครับผม ให้มันซิมเพิลที่สุด ให้มันสั้นกว่าเดิม ให้มันไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้น ให้ข้อความที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแบบนี้ มันวางซ้อนเรียงซ้อนกันขึ้นไป เรียงซ้อนกันขึ้นไป ไป ไปเลย โอ้โห เยอะว่ะ คำพูดมากมาย ซ้อนกัน ซ้อนกันขึ้นไป ถ้อยคำ คำพูด ภาษา ถ้อยคำต่างๆ หวังว่าสักวัน ผมจะได้กลายเป็น นักกวี เหมือนเขาบ้าง เย้ จบแล้วครับ 詩が書けなかった日เกมโดยคุณ Zennyan นั่นเองนะฮะ ยังไงใครที่อยากเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ไปติดตามเขาได้ใน Twitter นะฮะ รวมถึงถ้าชอบคลิปของซับจริงจังนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้นะครับ มีโอกาสเจอกันใหม่นะฮะ ลาไปก่อนครับ กับผมซับจริงจังครับ สวัสดีครับ